สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK แนะนำให้ท่านได้รับชมกับ TOYOTA YARIS ปี 06 ค่ะ คันนี้นะคะตัว G มีปุ่มสตาร์ทค่ะ ราคา 125,000 บาทนะคะทุกท่านเป็นเก๋ง 5 ประตูประหยัดด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบนะคะ ภายในใช้งานได้สบายเลยค่ะทุกท่านเป็นเบาะหนังดูแลรักษาความสะอาดง่าย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เจ้าของก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะทุกท่านเอาไปใช้งานต่อกันได้เลยนะคะคันนี้ สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะไม่เคยดมแก๊สด้วยนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะรถไม่มีชนหนัก น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบ แอร์เย็นภาษีพรบปี 66 ค่ะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะคะ มีกุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อก สีสันรอบคันดูดีค่ะทุกท่าน มีริ้วรอยเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลาค่ะ ช่วงล่างแน่นไม่มีดังนะคะ 125,000 บาท สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดราชบุรี นัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ารับชมตัวรถด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ